แล้วกล้าพูดกับกูว่ากูมีมิจฉา ทั้งมรรคแปด กล้าโต้วาทะกับกูไหม ว่ากูมีมิจฉาทิฏฐิเรื่องอะไร กล้าไหมที่จะออกมาแสดงตัวว่ากูผิดเรื่องไหนบ้าง ยกมา อ๋อไม่ต้องก็ได้เพราะเขาส่งตัวแทนมาแล้วนี่ ใช่ไหมดร.ณัฐ เขาส่งตัวแทนมาเรียบร้อยแล้วที่จะมาล้มล้างกูให้ล่มจมลงไป แทนที่จะช่วยกันขวนขวายในการมารวบรวมหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้ตั้งมั่นคงดำรงอยู่ได้ในปัจจุบัน แต่ปัจจุบันกลับมารวมตัวกันเพื่อโค่นล้มล้มล้างหลักคำสอนของพระศาสดา
ได้ยินคำว่าล้มล้างคุณเบียร์ยังไม่เสียใจเท่าได้ยินคำว่าล้มล้างคำสอนของพระศาสดา แต่ไม่เป็นไรค่ะ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น้องพูดออกไปแล้วนะคะแล้วน้องเป็นลูกผู้ชายน้องต้องรับผิดชอบ น้องต้องแก้ไขสิ่งเหล่านี้ให้พี่ด้วยนะคะก็ฝากไว้ฟ้องนะคะหลายท่านก็มาบอกว่าครูนัทน่าจะฟ้องนะเพราะว่าเป็นการหมิ่นประมาทใส่ความอย่างชัดเจนและในฐานะที่ครูนัทเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยด้วยสอนพระไตรปิฎกด้วย แล้วก็ทำให้คำพูดนี้ทำให้ถูกมองว่ามาล้มล้างคำสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นสิ่งที่ครูนัท ใช้สอนอยู่คือมันทำให้ ถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชัง
เป็นเรื่องเป็นประเด็นอีกขึ้นมาจนได้นะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยผมไปพูดคุยกับอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมมาในหลายประเด็นนะแต่ทีนี้เนี่ยประเด็นที่เกิดขึ้นล่าสุดที่ต้องบอกว่ามันดูเหมือนจะเป็นข้อกล่าวหาที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงเหมือนกัน นะครับโดยมีการมีคนเนี่ยคนดูเนี่ยแหละแฟนคลับของทางฝั่งของดร.ณัฐ หรือว่าครูณัฐเนี่ยนะครับเขาส่งคลิป หรือจะใช้คำว่าในทางกฎหมายก็คือหลักฐานแหละ ในการที่อาจารย์เบียร์เนี่ยไปพูดในไลฟ์สด เออแล้วต้องบอกว่าดร.ณัฐเองเนี่ยเสียใจนะตรงนี้เขาเรียกกันว่าเป็นพี่กับน้องเลยนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยอาจารย์เบียร์บอกกับผมแล้วก็ฝากไปถึงดร.ณัฐบอกว่าดร.ณัฐบอกว่าตัวเองเนี่ยเปรียบเสมือนพี่สาวจะสอนน้องก็ขอน้อมรับน้อมรับว่าจะเป็นน้องชายของพี่ณัฐก็คือดร.ณัฐเลยและเดี๋ยวอะไรผิดอะไรตรงไหนมาแก้ไขปรับปรุงกันแล้วก็เดินหน้าในการเผยแผ่คำสอนต่อไป แต่ทีนี้ครับคลิปนี้ย้ำว่าเป็นคลิปเก่าที่อาจารย์เบียร์มีการไลฟ์สดบนรถในวันที่เดินทางไปกราบเออ เออหลวงตาสินทรัพย์ก็ดีนะพระอาจารย์สมทบก็ดี แต่วันนั้นเนี่ยมันมีประเด็นคือพระมหาวัฒนาประเด็นธรรมเก้าเนี่ยนะครับเขาโพสต์ใน Facebook นะเหมือนกับว่าแบบเออเวลาเกิดเรื่องทัวร์ลงเนี่ยก็วิ่งไปหาพระพยอมพระอาจารย์สมทบอะไรนี้แต่จริงๆในโพสต์เนี่ยเขาไม่ได้มีคำว่าพระเป็นการเรียกว่าพยอมสมทบคือไม่มีคำสรรพนามเรียกเลย จึงเป็นประเด็นเกิดขึ้นอาจารย์เบียร์เนี่ยค่อนข้างจะไม่พอใจนะครับแล้วก็มีการ พูดในไลฟ์ถึงประเด็นนี้ จนเป็นที่มาของคลิปนี้อาจารย์เบียร์พูดว่าไงครับก่อนไปฟังคลิปนะครับ อาจารย์เบียร์มีการพูดบอกว่ากล้าพูดกับกูว่ามีมิจฉาทั้งมรรคแปดอันนี้ถึงพระมหาวัฒนานะ เออแต่มันกระทบชิ่งไปถึงดร.ณัฐยังไงอาจารย์เบียร์บอกว่ากล้าพูดกับกูว่ามีมิจฉาอีกทั้งมรรคแปด กล้าโต้วาทะกับกูไหม ว่ามีมิจฉาเรื่องอะไร กล้าไหมนะที่จะออกมาแสดงตัวว่ากูผิดเรื่องไหนบ้าง ยกมาเลย และอาจารย์เบียร์ก็บอกว่าอ๋อ คงไม่ต้องก็ได้คือไม่ต้องมามามาโต้อะไรกันก็ได้เพราะเขาส่งตัวแทนมาแล้วคือดร.ณัฐ ที่จะมาล้มล้างกูให้ล่มจมลงไป แทนที่จะช่วยการขวนขวายในการรวบรวมหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าให้ตั้งมั่นดำรงอยู่ได้ แต่ปัจจุบันมารวมตัวกันเพื่อโค่นล้ม ล้มล้างหลักธรรมคำสอนของพระศาสดา นี่เป็นบางช่วงในไลฟ์ของอาจารย์เบียร์บอกว่า ดร.ณัฐหนึ่งคือดร.ณัฐเป็นตัวแทนของพระมหาวัฒนา หรือไม่ และเดี๋ยวดร.ณัฐออกมาโต้แล้วเหมือนกันนะครับและอีกประเด็นหนึ่งคือรวมตัวกันเพื่อล้มล้าง คำสอน หลักธรรมของพระศาสดาซึ่ง ดร.ณัฐบอกมันเป็นข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงและเสียใจจริงๆก่อนจะไปฟังดร.ณัฐไปฟังอาจารย์เบียร์พูดเรื่องนี้ในไลฟ์สดครับ
แล้วจะไปกราบท่านมันจะเป็นอะไรไป มันตลกสิ้นดี การที่พิฆราวาสคนหนึ่งเข้าหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ กับอ้าปากพูดออกมาได้ ว่าทัวร์ลงเลยไปหาเกาะกระแสพระเลยไปหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพราะทัวร์ลง จำไว้นะกูไม่เคยกลัวทัวร์ลง คนจะดังไม่ดังกูไม่เคยสนใจกูจะดังหรือดับกูก็ไม่เคยสนใจเพราะกูไม่เคยมีผลประโยชน์ต่อโลกนี้ แล้วกล้าพูดกับกูว่ากูมีมิจฉา ทั้งมรรคแปด กล้าโต้วาทะกับกูไหม ว่ากูมีมิจฉาทิฏฐิเรื่องอะไร กล้าไหมที่จะออกมาแสดงตัวว่ากูผิดเรื่องไหนบ้าง ยกมา อ๋อไม่ต้องก็ได้เพราะเขาส่งตัวแทนมาแล้วนี่ ใช่ไหมด็อกเตอร์ณัฐ เขาส่งตัวแทนมาเรียบร้อยแล้วที่จะมาล้มล้างกูให้ล่มจมลงไป แทนที่จะช่วยกันขวนขวายในการมารวบรวมหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้ตั้งมั่นคงดำรงอยู่ได้ในปัจจุบันแต่ปัจจุบันกลับมารวมตัวกันเพื่อโค่นล้มล้มล้างหลักคำสอนของพระศาสดา กูมหัศจรรย์มากเป็นถึงพตปทเก้า ปทเก้าเป็นถึงพระ แต่กลับมาค่อนแขวะฆราวาส ปากปาใสน้ำใจเชือดคอ กูไม่ได้ด่าพระกูเล่าให้ฟังกูไม่พูดถึงพระเพราะกูพูดถึงพระจบไปแล้ว ตอนนี้กูกำลังพูดถึงบริบท กูไม่เคยสนใจทัวร์จำคำกูไว้นะกูไม่สนใจทัวร์ ทัวร์จะลงกูหนักแค่ไหนกูไม่เคยสนใจเพราะกูไม่มีผลประโยชน์ต่อโลกนี้ กูไม่มีผลประโยชน์กูไม่ต้องรับเงินบริจาคจากพวกมันที่เกลียดชังต่อกูกูไม่เคยพูดอะไรผิดถ้าผิดกูจะกล่าวขอโทษ แต่ถ้ากูพูดถูกต้องแล้วกูจะไม่รับคำนั้นปทเก้าท่านหนึ่งที่ด่ากูบาปสิบแปดประการ กูไม่รู้เป็นสิบแปดประการมีอะไรบ้างกูก็ไม่เคยเข้าไปอ่านด้วยซ้ำ วันนี้มาค่อนแขวะกูแทนที่จะอนุโมทนาสาธุ กับคนที่เข้าไปกราบพระภิกษุสงฆ์เอาเงินปัจจัยไปถวายให้เกิดประโยชน์ในวัดวาอารามศาสนา กูเอาเงินไปถวาย พระอาจารย์สมทบเพื่อเป็นสังฆทาน รวมกับกองสังฆทานข้าวของเครื่องใช้มากมายเงินสด ห้าหมื่น บาทของใช้อีก สองหมื่น กว่าบาท เจ็ดหมื่น กว่าบาท กูเข้าไปถวายเพื่อเป็นสังฆทานแล้วท่านบอกเป็นประโยชน์ในการใช้ดูแลพระภิกษุสงฆ์ที่จะมาปฏิบัติกับท่านถึงสี่ร้อยรูป กูทำประโยชน์ให้พระศาสนาวันนี้วิ่งเข้าไปกราบหลวงตาสินทรัพย์เอาเงินไปถวายเพื่อเกิดประโยชน์เลี้ยงดูพระกับชีในวัด ห้าหมื่น บาทเงินกูทั้งสิ้นไม่เลี่ยไรเงินสองวันมานี้กูทำบุญไปแสนกว่าบาท แสนกับอีก สองหมื่น กว่าบาทเงินกูทั้งนั้น กูทำประโยชน์กับพระศาสนาแต่กลับมาค่อนแขกฆราวาส นี่เหรอพระ แล้วมาหาว่ากูทำลายพระมาหาว่ากูเนี่ยด่าทอต่อว่าพระยุยงให้สงฆ์แตกกันยุยงให้ฆราวาสกับสงฆ์พระฆราวาสไม่นับถือสงฆ์แล้วสงฆ์ประเภทพระประเภทนี้เหรอ จะน่าเคารพกราบไหว้กูถามแค่นี้ ตอบกูสิ กูอ่านอีกครั้งหนึ่ง เมื่อทัวร์ลงเที่ยววิ่งหาพยอม สมทบสิ้นคิดไม่มีคำนำหน้าว่าพระด้วยซ้ำ และแต่ละรูปเนี่ยเป็นพระเถระทั้งนั้น เออ ยกเว้นพระสิ้นคิด เพราะท่านยังไม่ได้นับว่าเป็นเถระเพราะภาษาท่านยังน้อยอยู่แต่ใกล้แล้ว แต่พระพระอาจารย์สมทบท่านเป็นพระเถระพระพยอมเป็นมหาเถระ ทุกเมื่อเกิดที่ไหนย่อมดับที่นั่น ฉันทราบจ้า ผมทราบครับทุกเกิดที่ไหนดับที่นั่นไม่ต้องสอนครับ ผมสอนฆราวาสญาติโยมมามากท่านไม่ได้สอนด้วยซ้ำ ท่านไม่ได้สอนได้มากเท่าผมด้วยครับ ท่านไม่ได้สอนฆราวาสได้มากเท่าผมด้วยซ้ำไปครับ ผมสอนล่วงพวกนี้มาตลอดสองปีที่ผ่านมาผมไม่สนนะครับว่าใครจะสอนมาก่อนมาหลังแต่ผมสอนอยู่ครับผมเข้าใจดี ย่อมดับที่นั่นคือมิจฉาทิฏฐิมิจฉาสังกัปปะมิจฉาวาจามิจฉากรรมตามิจฉาอาชีวะมิจฉาวายามะมิจฉาสติมิจฉาสมาธิท่านกำลังกล่าวว่าผมมีมิจฉาทิฏฐิคำถามคือผมมีมิจฉาทิฏฐิเรื่องอะไรครับ ผมมีความเห็นผิดเรื่องไหนครับ ท่านปกป้องหมอดูท่านมีความเห็นถูกต้องใช่ไหมครับ ท่านปกป้องร่างทรงสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเบิกแว่นเวียนเทียนบูชาซัดแก่ซัดลำบูชาไฟ ท่านมีมิจฉาทิฏฐิหรือผมมีมิจฉาทิฏฐิครับ ท่านบอกว่าเรามีมิจฉาสังกัปปะ ไม่ออกจากกามพยาบาทและเบียดเบียนผมเคยเบียดเบียนใครเหรอครับ ผมเคยเบียดเบียนท่านเหรอครับผมเห็นแต่ท่านเบียดเบียนผมด้วยวาจา ท่านกล่าวหาว่าผมเนี่ยมีมิจฉาวาจาแต่ท่านมีมิจฉาวาจายิ่งกว่าผมด้วยการค่อนแขะควารวาส
นี่ครับ นี่คือสิ่งที่อาจารย์เบียร์พูดไว้ในไลฟ์สด นะ และแน่นอนว่าดร.ณัฐเองก็ค่อนข้างที่จะไม่พอใจหลังจากที่ได้ฟัง ดร.ณัฐมีการโพสต์ Facebook ทันทีเมื่อคืนเลยหลังจากที่ได้ฟังคลิปนี้นะครับโดยดร.ณัฐเนี่ย โพสต์บอกว่าคุณเบียร์เอาหลักฐานอะไรมากล่าวหาว่าครูณัฐเป็นตัวแทนพระมหาวัฒนามาโค่นล้ม ล้มล้างคุณเบียร์ ครูณัฐกับพระมหาวัฒนาไม่เคยคุยกันไม่มีเบอร์โทรกันตรวจสอบได้ว่าไม่เคยโทรหากัน ไม่เคยส่ง message หรือไลน์คุยกันส่วนตัวกล้าท้าให้พิสูจน์สัญญาณเบอร์มือถือ คงจะมีแต่ท่านเข้ามาอ่านมากดถูกใจมาคุยในเฟซนับครั้งได้วงเล็บเดี๋ยวท่านเห็นข่าวนี้ท่านก็มาคุย ซึ่งนั่นไม่ได้หมายความว่าใครใช้ใครมาล้มคุณนะ คิดแบบนี้เชื่อแบบนี้โดยขาดหลักฐานเรียกว่าขาดวุฒิภาวะคนสอนธรรมะพูดความเท็จให้ร้ายคนอื่นร้ายแรงแบบนี้ก็ได้หรอคะ คุณเบียร์จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่สิ่งที่คุณเบียร์ทำนั้นผิดกฎหมายลองถามทนายดูนะคะถ้าครูณัฐไม่ใช่อย่างที่คุณเบียร์พูดกรรมนั้นจะเป็นของคุณเบียร์เอง ครูณัฐอภัยทุกประการนะครับหลังจากนั้นเมื่อเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ตัวของดร.ณัฐเนี่ยบอกเลยว่า คุณเบียร์บอกว่าตัวของดร.ณัฐเองแล้วก็พระมหาวัฒนาเนี่ยมาล้มล้างตนเองหรือมาล้มล้างคุณเบียร์เนี่ย ยังไม่เสียใจเท่ากับไปบอกว่าจะมาล้มล้างคำสอนของพระศาสดา ดร.ณัฐมองว่าคุณเบียร์เนี่ยจิตไม่ทันกิเลสครับอารมณ์ไม่ดีหลังเห็นโพสต์ของมหาวัฒนา นะก็เลยขึ้นไลฟ์และพูดแบบนั้นไป แต่เจตนาคงไม่ได้มีเจตนาในการใส่ร้ายดร.ณัฐ แต่สุดท้ายแล้วนะครับพี่ณัฐบอกน้องเบียร์ว่า น้องเบียร์ต้องรับผิดชอบแก้ไขสิ่งเหล่านี้ด้วย ยืนยันนะครับว่าจะไม่มีการฟ้องหมิ่นประมาท นะว่าแม้ว่าจะถูกกล่าวหาว่าตนเองเนี่ยไปล้มล้างคำสอนมันเข้าองค์ประกอบตามกฎหมายหมิ่นประมาทนะ ครูนัทยังยืนยันอีกนะครับว่าตนเองไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวกับพระมหาวัฒนา ยกมือสาบานต่อหน้าพระเลย โดยมีการโชว์หลักฐานใน Facebook อีกต่างหากว่าไม่ได้เป็นเพื่อนกันด้วยซ้ำและแชทเนี่ยก็ไม่เคยคุยกันเลย เพิ่งจะมาคอมเมนต์ในโพสต์ตนเองช่วงหลังที่เปิดเมนต์นี่เองไปฟังดร.ณัฐครับ
วันนี้นะคะก็แต่เช้านะคะก็มีการไปทำงานนิดนึง ก็แจ้งเอาไว้ที่ Facebook ว่าเดี๋ยวจะมาไลฟ์ตอบคำถาม นะคะในในเรื่องของเอ่อคุณเบียร์นะคะหรือตอนนี้น่าจะเรียกว่าน้องเบียร์ได้แล้วเพราะว่าเขาประกาศยอมรับครูนัทเป็นพี่สาวนะคะก็ถือว่าดีใจมาก ก็ดีใจมากๆจริงๆนะคะไม่รู้จะพูดยังไงก็ดีใจจริงๆนะคะก็เอ่อเมื่อคืนนี้นะคะได้รับ ข้อมูลนะคะเป็นไลฟ์ของน้องเบียร์ซึ่ง ลูกศิษย์หรือจะไม่ลูกศิษย์ก็แล้วแต่นะคะเพราะว่าน้องเบียร์ออกมาบอกแล้วนะว่าใครก็ตามที่มาระรานคนอื่นนะไม่ใช่ลูกศิษย์ นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวประเด็นนี้วันนี้ก็มาพูดกันนะคะพอเมื่อคืนได้รับข้อมูลก็รีบโพสต์ชี้แจงไปแล้วในเบื้องต้นนะคะเกี่ยวกับข้อกล่าวหาว่า ครูนัทเป็นตัวแทนพระมหาวัฒนา นะคะที่มา ล้มล้างคุณเบียร์แล้วก็ที่สำคัญเลยคือล้มล้างคำสอนของพระศาสดา ได้ยินคำว่าล้มล้างคุณเบียร์ยังไม่เสียใจเท่าได้ยินคำว่าล้มล้างคำสอนของพระศาสดา แต่ไม่เป็นไรค่ะ เท่าที่ดูไทม์ไลน์ของเรื่องราวนะคะน่าจะเป็นช่วงที่ คุณเบียร์ได้ไปพบกับพระอาจารย์สมทบ แล้วก็ออกมาจากวัดวันนั้นแล้วก็มาทำไลฟ์ซึ่ง ในวันนั้นนะคะเหมือนกับว่าคุณเบียร์เองนะคะเอ่อเขาได้รับการ ได้รับข้อมูลนะคะจาก การโพสต์ของ พระมหาวัฒนานะคะหรือท่านพระมหาวัฒนาอาจารย์มหาวัฒนาน่ะนะคะ ก็เลยทำให้อาจจะอารมณ์เสีย เอ่อเป็นเรื่องธรรมดาค่ะถ้าหากว่าจิตไม่ทัน จิตไม่ทันกิเลสนะคะจิตไม่ทันกิเลสก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะเป็นเรื่องธรรมดานะคะก็เลยไลฟ์โดยอาจจะยังไม่ได้คิดอะไรอยากไม่ได้ใคร่ครวญอะไรไม่ได้มีเจตนาที่จะ ที่จะใส่ร้ายอะไรครูนัทนะคะก็รับฟังไว้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น้องพูดออกไปแล้วนะคะแล้วน้องเป็นลูกผู้ชายน้องต้องรับผิดชอบ น้องต้องแก้ไขสิ่งเหล่านี้ให้พี่ด้วยนะคะก็ฝากไว้นะคะส่วนเรื่องการฟ้องร้องคดีหรือไม่ ไม่ฟ้องนะคะ ไม่ฟ้องนะคะหลายท่านก็มาบอกว่าครูนัทน่าจะฟ้องนะเพราะว่าเป็นการหมิ่นประมาทใส่ความอย่างชัดเจนและในฐานะที่ครูนัทเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยด้วยสอนพระไตรปิฎกด้วย แล้วก็ทำให้คำพูดนี้ทำให้ถูกมองว่ามาล้มล้างคำสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นสิ่งที่ครูนัท ใช้สอนอยู่คือมันทำให้ ถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชัง นะคะซึ่งเป็นองค์ประกอบในความผิดฐานหมิ่นประมาทนะคะ ครูนัทก็บอกว่าไม่เป็นไรนะคะก็ไม่ฟ้องนะคะถึงแม้ว่าจะผิดก็ตาม นะคะในครั้งนี้นะคะในครั้งนี้นะคะ เหตุที่ไม่ฟ้องเพราะว่า ตัวนะคะ เหตุที่ไม่ฟ้องนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าไทม์ไลน์นะคะ มันเป็นไทม์ไลน์ช่วงที่ก่อนที่น้องอาร์ม จากไทยนิวนะคะจะไปจะไปสัมภาษณ์แล้วก็ออกข่าวมานะคะซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยกระแสอาจจะทำให้น้องเบียร์เข้าใจผิดพี่นะคะหรือว่าไม่เข้าใจในเจตนาของพี่ที่แท้จริงไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันแล้วเรามาปรับกันเรามาคุยกันได้นะคะ หนักนิดเบาหน่อยคนพูดเหมือนกันอภัยให้กันได้ไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตนะคะเป็นเรื่องเล็กมากเลยนะคะ ขอเพียงแค่ว่า ได้ได้ได้มีโอกาสได้ทำความเข้าใจกันซึ่งถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะคะเอาละค่ะเดี๋ยว ก่อนจะมาเข้าเรื่องราวที่ครูนัทอยากจะพูดแล้วก็ ค่ะ ได้ยินชัดนะคะ ได้ยินชัดทุกท่านแล้วนะคะ อ่า จะบอกว่า ครูนัทไม่เคยรู้จัก พระมหาวัฒนาเป็นการส่วนตัวเลยนะคะ ไม่เคยคุยกันแล้วก็ ท้าให้ตรวจสอบด้วยนะคะ เมื่อก่อนนี้นะคะเมื่อก่อนนี้นะ ครูนัทเนี่ยนะคะปิดการแสดงความคิดเห็น สำหรับคนที่ไม่ใช่เพื่อนนะคะหมายความว่าถ้าไม่ใช่เพื่อนแสดงความคิดเห็นใน Facebook ของครูนัทไม่ได้ ซึ่งเพิ่งจะมาเปิดให้แสดงความคิดเห็นเมื่อช่วงที่สอนพระไตรปิฎกนี่เอง นะคะมีโพสต์ปักหมุด ที่ปักหมุดอยู่นะคะก็ลองไปดูได้นะคะ ซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยที่พระมหาวัฒนานะคะจะจะเข้ามาคอมเมนต์อ่าเดี๋ยวลองดูนะคะว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ลองดูการแสดงความคิดเห็น อ่าเนี่ยนะคะ การแสดงความคิดเห็นนะคะคือมีพระมหาวัฒนาท่านเข้ามาแสดงความคิดเห็นอยู่นะคะ จะได้ไปดูที่ Facebook ของท่านด้วย อ่า นี่นะคะคือ Facebook ท่านพระมหาวัฒนานะคะ อ่ะเราตามไปดูกันนะคะ ท่านพระมหาวัฒนานะคะ ท่านไม่ใช่เพื่อน Facebook ของคุณนัทนะคะ ไม่เคยแอดท่านเป็นเพื่อนนะคะ คุณนัทไม่ค่อยแอดพระเป็นเพื่อนหรอกนะคะส่วนมากเป็นลูกศิษย์แล้วก็เป็นเพื่อนร่วมงานเป็นพระอาจารย์ในคณะหรืออะไรเท่านั้นนะคะ แล้วโพสต์ของท่านนะคะ คุณนัทไม่เคยไปดูเลย ไม่เคยเห็นด้วยเพราะไม่ใช่เพื่อนไม่เคยมีกดถูกใจนะคะ ไม่เคยมีนะคะ ไม่เคยมี นอกจากนั้นไม่พอนะคะ ในกล่องข้อความนะคะ ไม่เคยมีสนทนาในกล่องข้อความนะคะ เอาอีกทีนะคะ
นี่นะครับ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะที่ไทยนิวเองแล้วก็ตัวของผมเนี่ยได้มีโอกาสที่ไปสัมภาษณ์เมื่อวานนะแล้วก็ได้เออฝากสื่อสารนะจากดร.ณัฐไปถึง และทั้งคู่เองก็ยอมรับในการเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วนะและเดี๋ยวอาจารย์เบียร์ก็จะซื้อข้าวหมกไก่เนี่ยนะครับไปฝากดร.ณัฐด้วยในวันที่จะมีการดีเบตกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันแล้วนะก็การดีเบตที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็ทุกอย่างก็คงจะผ่านไปได้ด้วยดีครับ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตามไทยนิวส์ของเราได้ในทุกช่องทางครับ